จะไม่เอก
เฝ้าอยู่นั่นเลย
ผู้ปกครองก็เฝ้าเด็ก
ก็ต้อง
ถ้าไปตรงนู้น
ระวังจุดนี้
ถ้าไปตรงนู้นผู้ปกครองก็ดูคอนเสิร์ตเด็กก็เล่นไปนะ ที่โอ่งนะเดี๋ยวนี้เลย
ได้อีกหลักฐานมันฟ้อง แม่งมันเห็นหมดเลยอัด
น้ำโก้
แต่ว่าตอนนั้นนึ่งครับมันนำช่วงบ่ายน้ำลงแล้ว น้ำเล่มันลงเต็มลง
เดี๋ยวเอาตารางน้ำมาให้ใช่
ไม่นี่ยังแอปอยู่ยังแอป
โอ่งน้ำเด็กเล่นน้ำตรงนี้เอาไปต่อ
นั่นเลยต้องให้ถึงร่างกันเลย
แล้วมันดูจากตรงไหน
หมายถึงว่าน้ำบางดัน น้ำเต็มตรงนั้นนี่เราดูดขึ้นเป็นบนนู้นได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คือไปทำน้ำ
อะไรวางดีกว่ามัน
ยก
ไปเลยใช่มันมีหลายจุดนะนี่
นั่นแหละ
ผมอยู่ข้างหลังไงบอกตัวบ้านขึ้นข้างบนไปเรียบร้อยแล้ว
ย้อมเนี่ย บนเขาบนแสงบน
เอกเอาเบอร์บางดันไว้เลย
หยอบต้นไม้แล้ว
นี่คืออยู่กองทัพ กองทัพจะเป็นแม่งานในการโปรโมทแล้วพวกนี้จะ
ก็มาให้ คนเข้ามาเยอะๆไม่ใช่ว่า
เพราะเราไม่ได้เก็บตังค์อยู่แล้วไงเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว บางรักยังสนใจเลยจะขายปอเปี๊ยะ
ไม่ลงทะเบียนมาเลย
ดูแล้วครับอาคารนี้
ตู้ปลายใหญ่
จะบอกของคนอื่นนะ
อ๋อมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
บางครั้งพอวันนู้นเราเปิดได้ก็จ่ายแล้ว
เราทุกค้าเราหญิงมันมีส่งกันเนี่ย
อันเดียวอบจ
เออเหมือนนั้นมันมีส่งกัน
เดี๋ยวเอาไปมา
ไป
มาถ้าไม่จองคนเดี๋ยวแต่ว่าพวกคนในนี่ใจได้อย่างนั้น
ครับมีห้องน้ำใช้ได้บาง
ตอนนั้นมีเวลาประชุมอะไรมีใจห้องนี้อยู่นั่นหรอ
มาตอนนี้เอ๋กับเพื่อนหลักด้วยเลย
แล้วเดี๋ยว
หลัก
เรานี่มันจะมีหมดเลย
ถึงคนก็มาทำกิจกรรมมากๆครับมันไม่มีอะไรหรอกแต่เราไปงานกันได้เราไม่มีอยู่แล้วไอ้นั่นแต่ว่าย้ายคนก็มามาก
เราจ้างอยู่กี่จุดอะยามครับ
ๆรถนะยาวข้างๆกันนะ หรือว่าไม่ต้อง ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยน
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ยิ้มบอกเด็กยิ้มเด็กหันมายิ้ม
น้ำตอนนี้ที่มันจะไหล
อ๋อมันจะไหลนู่นเหรอ
มันจะไหลลงมานี่
ข้างบนนี่
มีสาย
ตี
ที่เมืองดันดู
ไม่ถ้าเวทีเห็นไม่อยาก
นั่นแหละเปียคอนเซ็ปต์ก็คือให้น้ำหลดผ่านได้บางนั้นกับนี่ก็
หลอดใต้เวที
หลดนี่กันก็ได้
ตรงนี้คีย์บอร์ด
ความสูงขนาดนี้พอไหม คือมันได้ใจไปที่ตรงนี้กันนั่นจะเอาความสูงกับ
เอาความสูง